โตโยต้าอาสาสร้างสุขสัปดาห์นี้นะคะ ไปกันที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ หรือที่ใครๆเรียกติดปากว่าเมืองเพชรเมืองเพชรอ่าแต่ว่าโตโยต้าจะไปสร้างความสุขให้กับชุมชนใดนั้น ไปติดตามได้ในโตโยต้าอาสาสร้างสุขกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมกับน้องปออยู่กันที่บ้านผู้ตูมตำบลห้วยลึกอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับ ปอเป็นไงบ้างทริปนี้พี่พามาเที่ยวท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ฟินมากเลยครับพี่เอฟคือบรรยากาศดีสดชื่นเหมือนได้มาคลายเครียดเลยครับ นี่บรรยากาศสดชื่นมากเลยครับผมได้มาเห็นธรรมชาติเห็นท้องฟ้าเห็นผืนน้ำที่เพชรบุรีไม่ไกลจากกรุงเทพเลยครับ
เฮ้ยปอ
ครับพี่โอ้ยตกใจหมด
โอ้โหนี่หลับเหรอเนี่ย
คือบรรยากาศมันดีมันผ่อนคลายไงพี่มันก็เลยเผลอไปนิดนึง
เออ อย่าหลับ
ครับผม
ดูให้เต็มสองตาสูดอากาศให้เต็มปอดแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ซึ่งวันนี้นะทางทีมโตโยต้าเพชรบุรีเนี่ยเขาก็มาทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ให้กับชาวบ้านพุตูมด้วยนะครับผม
ครับ โอ้โหน่าสนใจขนาดนี้ไปเลยไหมครับ
อืม จัดไปดีครับ
ไปครับผม
อำเภอบ้านลาดเป็นอำเภอเล็กๆในเมืองเพชรที่อาจไม่ค่อยมีใครรู้ว่าที่นี่มีป่าชุมชนที่มีความอุดมสมบูรณ์มีทุ่งนาเขียวขจีแซมด้วยแนวต้นตาลอันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเพชรที่สำคัญชาวบ้านและผู้นำชุมชนเข้มแข็งมีวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อสังคมอย่างแท้จริง โอ้โห ตรงนี้นี่ร่มรื่นมากๆเลยนะครับตรงพื้นที่ส่วนนี้นี่เป็นป่าอะไรของชุมชนฮะ
เขาแดนเป็นพื้นที่ป่าชุมชนของบ้านผู้ตูมถือว่าเป็นป่าใหญ่ใกล้เมือง มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง ใช้ประโยชน์คือทำเป็นสวนป่าครัวเรือนปลูกของกินทุกอย่าง
ด้านหลังนี่เยอะแยะมากมายเลยกล้วยมะนงมะนาวพริกมะเขือนี่ครับบุกครับผมอันนี้ไปทำขนมได้ทำขนมหม้อแกงนี่
ข้าวป่านาโบราณคืออะไรครับ
ครับ คือพื้นที่นี้เป็นนาตั้งแต่สมัยโบราณก็ทำโดยวิถีดั้งเดิมนะครับเป็นนาน้ำฝนทำได้ครั้งเดียว
ครับ อ๋อปีหนึ่งหนเดียวคือช่วงหน้าฝน
ครับผม ลำห้วยนี้จะประมาณสี่กิโลครับผม
โอ้โหสี่กิโลเลยนะ
โอ้ ยาวมากเลยนะฮะ
ลำห้วยนี้จะผ่าหมู่บ้านนะครับ
แล้วอย่างนี้ชาวบ้านใช้ประโยชน์อะไรจากห้วยนี้บ้างครับ
ด้านปศุสัตว์นะครับ เพราะหมู่บ้านนี้เขาจะเลี้ยงวัวครับ
อืม
แล้วก็ไปทำประปาหมู่บ้านด้วย
อืม
เท่าที่ดูจากสายตาเนี่ยคือห้วยนี้ก็ดูมีน้ำ
อืม
ครับผม
ทีนี้หน้าแล้งนี่เป็นยังไงฮะ
ประมาณเดือนกุมภามีนานี่น้ำจะหมดแล้วครับคือถ้าเราทำฝายชะลอน้ำเก็บกักไว้ได้ช่วงหน้าฝนได้ก็คือได้ใช้น้ำ
ครับ
หลังจากที่ได้ลงพื้นที่ดูวิถีชีวิตชุมชนแล้วทีมโตโยต้าเพชรบุรีจึงได้จัดกิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำดักทรายถวายแม่ของแผ่นดินขึ้นมาครับ
หลังจากที่ทีมงานนะครับได้ลงพื้นที่นะครับ ทราบว่าพื้นที่นี้ประสบปัญหาภัยแล้งทางโตโยต้าเพชรบุรีก็เลยเข้ามาร่วมวางแผนกับพื้นที่ ก็เลยเกิดโครงการสร้างฝายเฉลิมพระเกียรติ ถวายแม่ของแผ่นดินในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ครับ
ท่ามกลางวิกฤตภัยแล้งที่ส่งผลกระทบรุนแรงนะครับทำให้หลาย ๆ พื้นที่นั้นเริ่มที่จะขาดแคลนน้ำแล้ว และการสร้างฝายเป็นอีกหนึ่งแนวทางของทีมโตโยต้าเพชรบุรี ที่ได้ขับเคลื่อนความสุขมาสู่ชุมชนบ้านพุตูมตำบลห้วยลึกอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครัับ
ขอบคุณคร บ พวกเราเฮ้
ไปถามความคิดเห็นกับใบเฟิร์นเลยค่ะ
เป็นเรื่องที่โชคดีมาก ๆ เลยที่ทางโตโยต้าเนี่ยเข้าไปสร้างฝายให้กับชาวบ้าน ชาวบ้านเนี่ยจะได้มีแหล่งน้ำในการที่จะเลี้ยงดูหรือว่าดูแลพืชพันธุ์ธัญญาหารต่อไป ซึ่งทราบมาว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยก็ได้เริ่มมีการทำฝายกันแล้ว ก็เฟิร์นจะรอดูค่ะว่าฝายนั้นเนี่ยจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ติดตามค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังนะคะ หรือว่าจะเข้าไปร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลกันได้ทุกสัปดาห์ที่แฟนเพจ Facebook ของ Toyota Happiness Club ค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาติดตามกิจกรรมการสร้างฝายชะลอน้ำเฉลิมพระเกียรติจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Toyota อาสาสร้างสุขค่ะ